พูดอย่างนี้นะผมเคยเตือนไปแล้วนะเรื่องแบบว่าชอบแซะคนในแก๊งเดียวกันนะคือไปแซะในช่องอื่นเลย ไม่ต้องมาแซะช่องผมเขาเล่นไม่เก่งมึงก็ลำเขามึงนึกสภาพนะแม่มึงกับพ่อมึงอะเล่นทำงานไม่เป็นอะแล้วเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ
เขาจะมาชุบตรงนี้ตรงนึง
หนึ่งสอง
ใกล้ถึงกับพี่นะ1 ถึง 4,000
หนึ่งสองสาม
ที่น่าไปไม่ทันละ
ตายนะ อย่าตายอย่าตายขอร้อง
หนึ่งสองสาม
ขอร้องอย่าตายนะ
มาเจอกันนี้ก่อนก็ได้
เอามันไป
เจอกับ
พี่ต่อ
เจอกับอะไรอะไรเออไม่รู้เขาแล้วแต่มึงไปหาร้านใหม่รอเลยกูเจอกับสีม่วงเอ้ยมานี่
วิ่งให้วิ่งให้วิ่งให้เฟก
ไอ้เหี้ย
วิ่งให้
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่กับพี่
ยืนนิ่งเพื่อน
โอเคแบบเอาไหมเอาไหม
เอาเพื่อนตาย
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
คุยลั่นตาย
โอ้หวยเย็ดแม่เอ้ยหวยไอ้เหี้ยแม่งแบบ แม่งโอ้จังหวะผิดไอ้เหี้ยกูกดปั๊มยาแล้วมันไม่ไป โอ้ เรื่องอะไรครับ
1610ครับ
เขาวิ่งเอ้ยเขาชุบเกินหนึ่งนะ
เรื่องอะไรนะครับผมเลขของมัน
ไปไฟสอง
1610ครับพี่ ครับ
ชุบโบเพื่อนวิ่งให้หน่อยเอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
เพื่อนตาย
ไปร้านไหนเดีย ไอ้ดิกดูร้านอื่นดิดิก
แบบไวๆนะถ้าเห็นเพื่อนตายหยิบเลยนะ
ไปหาร้านอื่นเลยพอดไป
น้องยังติดเล่นนี่
ครับพี่
พรุ่งนี้เอาผมเอาฮิโรชินะ ว่าเอ้ยไปดูร้านอื่นหน่อยดิร้านไหนได้บ้าง
ร้านหมดแล้วพี่ร้านหมดแล้ว
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำฮูดไอ้สูตรอ่ะพี่
โบทำไมอ่ะ
พี่ทักไปขอโค้ดสีเขาหน่อยได้ไหมผมจิ้มแล้วมันแม่งเป็นสีดำแบบออกดำๆเลยอ่ะ
จิ้มทำไมอ่ะจิ้มแล้ว
มันต้องใช้โค้ดสีไงพี่ เปลี่ยนตรงไอ้เนี่ยตรงชีตรายชื่อแก๊งอ่ะ
มึงเขียนเอ้ยใครไอ้ดิกจัดการดิทำกูทำไม่เป็นนะ หาเฟซโบดิ
ได้พี่ได้พี่
แล้วส่งให้มิลเลอร์
ได้พี่
แต่กูทำไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย ทำไมต้องให้หัวแก๊งทำนู่นทำนี่วะ ไอ้เหี้ย
กล่องซ้าย
พอดไม้บ้าหัวเพื่อนไอ้นี่นี่ชอบแซะไป
เนี่ย
คือผมจะพูดอย่างนี้นะผมเคยเตือนไปแล้วนะเรื่องแบบว่าชอบแซะคนในแก๊งเดียวกันนะคือไปแซะในช่องอื่นเลย ไม่ต้องมาแซะช่องผม เพราะว่าผมรู้ คือเขาจะเล่นกากจะเล่นโง่อะไร อันนั้นก็เรื่องของเขาอย่างฮังเลเป็นผู้หญิงอาจจะเล่นหรือว่า ใครอีกอะที่เล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ชอบไปแซะมึงเก่งมากมึงก็ซื้อคอมมาเล่นเองเนาะมึงเพราะว่ามึงไม่มีปัญญาเล่นหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมึงได้เป็นแค่ตัวอิจฉาเขา จริงๆมึงอิจฉาเขาที่เขาได้อยู่แก๊งถูกไหมเขาเล่นไม่เก่งมึงก็ลำเขามึงนึกสภาพนะแม่มึงกับพ่อมึงอะเล่นทำงานไม่เป็นอะแล้วเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ เพราะพ่อแม่มึงไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำไม่เป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละเหมือนกัน จริงเหมือนแบบว่าพ่อมึงมาทำงานเนี่ยอยู่กับกูมาเล่นเกมอะ แล้วคนดูเขาด่าพ่อมึงอะมึงดูพ่อไอ้เหี้ยนี่อะ ทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย ไม่ต้องเสือกครับอันนี้กระแกงกูไม่ต้องเสือกไม่ต้องมาหวังดี
โบแซะมึงนะเคน
เข้าใจป่ะ
มันบอก
มึงฟังกูนะที่กูแบนมึงอะที่กูแบนมึงอะมึงทำอะไรกูไม่ได้
อะไรเป็น
ถูกไหม
บ้างนอก
มึงทำอะไรกูไม่ได้มึงก็ไปเม่นช่องน้องกูมึงรู้ป่ะที่น้องกูอะไม่แบนอะที่มึงลำพวกไอพอดหรืออะไรที่น้องกูไม่แบนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะกูบอกไอ้ดีว่าไม่ต้องไปแบนให้มันไปดูมึงอะดีแล้วได้ยอดคนดูด้วยได้อะไรด้วยมันโง่ แหละติ่งมันมาจากไหนอะที่มันมามันมาจากไอ้ที่มัน อะแก๊ง นั่นแหละ แก๊งดีไม่ชอบมันก็จะมาเป็นมือที่สามมันก็จะแกล้งแบบฟอร์มแบบเป็นติ่งแบบติ่งเราอะแล้วก็มาทำให้เราแตกแยกกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราภายในแตกแยกกัน ผมก็สอนน้องบอกน้องไม่ต้องไปสนใจ ลำไปปล่อยลำไปอันนั้นก็ ก็บอกไปแล้ว
ไอ้เคนมันบอกกูว่า
พี่เคนบอกว่ากูไม่บอกว่า
แต่แล้วที มึงพิมพ์ไม่เถอะมึงพิมพ์มึงโดกันไปแทบตายแต่สุดท้ายอะหลังไม่อะมึงรู้ไหมนะว่าพวกกูพิมพ์คุยอะไรกัน มึงไม่มีใครรู้หรอกเอาตรงๆเลย จริงๆ เนี่ยมึงพิมพ์แทบตายด่าเนี่ยกูกดคลิกเดียวมึงก็ไปแล้วเนี่ยเอาตรงเลย จริงๆนะ ผมไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะการที่เราไปอิจฉาคนอื่นในการที่คนอื่นเขาแบบไม่ได้แด่งใจอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยก็คือคุณอ่ะไปซื้อคอมมาเล่นเอง ไปซื้อคอมมาเล่นเองเนาะ แต่คุณไม่มีปัญญาซื้อหรอก เพราะคุณทำได้แค่อิจฉาคน แต่ไอ้มือตีนหรืออะไรคุณไม่ได้เป็นง่อยเป็นอะไรคุณก็ไม่ทำ คุณเอาเวลามาดูแล้วมานั่งอิจฉาคนอื่น เห็นเขาได้ดีก็อิจฉาอันเนี้ยประเภทเนี้ยคือพ่อแม่แบบไม่ค่อยสั่งสอนลูก แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าติ่งไหน อิจฉาคนอื่นเห็นคนอื่นได้ดีเห็นคนอื่นได้ไปอยู่นั่นอยู่นี่ ก็แกล้งแบบแซะโดมา10 บาทโดมาแซะอะไรอย่างเงี้ย แบบให้ภายในมันแบบว่าแบบทะเลาะกันเองแล้วก็นั่งขำคิกคักคิกคักคิกคัก ได้ครับพี่ได้ครับพี่เอกได้ครับ แบนออกไปเลยครับพี่จะลำไม่ไอพอสลำใครลำเฮียว่าเฮียเล่นไม่เก่งบ้างอะไรบ้างก็แบนออกไปแต่ก่อนก็เห็นผมรับเฮียมาเฮียก็เล่นไม่เก่งก็ลำเฮียเฮียโอกิ ทุกคนมันไม่มีใครเก่งแต่แรกเห็นป่ะตอนนี้เขาเล่นเป็นไหมเขาก็เล่นเป็น แต่ไม่ถึงขั้นเก่งจากเล่นไม่เป็นเลยคนเรามันก็ต้องใช้เวลา ผมว่าแบนไปเลยก็ได้ครับพี่ แบนไปให้มันไปดูช่องพวกไอ้น้องน้องไอ้ดี้พวกในทวิตอ่ะ ผมว่าให้มันไปดูอย่างนั้นดีกว่า น้องเรามันจะได้มีรายได้ได้อะไรได้พวกนั้นได้โฆษณาได้อะไรด้วย เพราะผมก็บอกดีแล้วว่าไม่ต้องไปแบน เวลามันลำอะไรก็ปล่อยมันลำไปอย่างน้อยมันดูมึงก็ได้ค่าโฆษณามึงก็เปิดโฆษณาในทวิตเตอร์มึงอะไรอย่างเงี้ย เจ็บที่สุดคือลำพี่เปากับพี่โอกิ ก็พี่เปาก็เคยบอกนี่ไงว่าชีวิตเขาอะ มีค่ามากจะพูดยังไงแบบ ไอคนที่ลำเขาอะยังไม่ได้ครึ่งเขาเลยมันแค่เกม คนดูเข้าใจป่ะว่ามันแค่เกมมันแค่เกม แต่ข้างนอกนั่งกินข้าวนั่งกินเหล้าคุยกับพี่เปากับพี่โอกิ มีความสุขไหมมีความสุข มันคือแค่เกมเว้ย เขาอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเกมเล่นเกมเก่งเหมือนเราแต่ข้างนอกเขาสามารถพามึงไปเที่ยวได้ มึงไม่มีเงินเขาสามารถหาอ่ะเลี้ยงมึงได้ ช่วย support ตรงนั้นของมึงได้เขาเก่งตรงนั้นอ่ะ งงป่ะ ไม่งงเนาะ มึงเก่งจริงมึงโคตรเก่งเลยในเกมอ่ะมึงเก่งคนชมมึงมากเลยในเกมแต่พอเผชิญโลกภายนอกปุ๊บมึงไม่มีเงิน หมาตัวหนึ่งเลย จริงนะ ใครเขาจะแลมึงวะ เอาตรงๆ กับไอคนเล่นไม่เก่งอ่ะแต่แม่งแบบมีเงินอ่ะ ข้างนอกอ่ะ ไปไหนก็ ไม่ต้องลำบากอ่ะ เอาจริงเลย พูดให้ขนาดนี้เราก็น่าจะรู้อยู่เนาะ โดนใจว่ะมันไม่โดนใจหรอกครับมันคือเรื่องจริงครับมันไม่มีเงินก็หมาตัวหนึ่งอ่ะ
ขายตัวเท่าไหร่
อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไอ้พวกที่มารำว่าเขาเล่นไม่เก่ง พ่อแม่มึงเล่นอะไรก็เก่งมาตั้งแต่เกิดไง
จริง
กูขึ้น
จริงจริงอันนี้โดนจริงนะ
แป๊บนึงครับ
ได้ครับ
มึงถามหน่อยไอ้แก๊งเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เขามาเล่น FiveM อ่ะกูถามหน่อยเขามาเล่นเอาสนุกนะ เอาจริงแก๊งเล็กแก๊งใหญ่อ่ะ แก๊งเล็กๆอ่ะที่เขามาขึ้นอ่ะเขาก็ไม่ได้กะว่าเอามาเก่งเขาเอามาเล่นเขาก็มาเอาสนุก
ไอ้เจ็ด
มันมีด่ากันไหมมันมีกระด่ากันอยู่แล้ว
พี่มีข้าวขายให้หนูไหม
มีครับเอาเกียร์
หนูเอาสองนะครับเดี๋ยวหนูไปแบ่งพี่คนนั้นพี่คนนั้นเขาบอกว่าข้าวหมด
อ๋อเลขอะไรครับเลขอะไร
เลข1913ครับ กี่บาทครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหน้าตาดีและยังหล่อด้วย
ครับครับครับ
ครับ ไม่เป็นไร
ใช่มันแค่เกม
พี่มีอยู่พี่มีอยู่ พี่มีไป
ครับว่าไงครับ
เลี้ยงหมูไง
ก็ผมบอกแล้วว่าอย่างพี่โอเกีย เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเขาอะเล่นไม่เก่งมันแค่เกมเขาเล่นเอาสนุก
ใครมันจะ
มึงไปรำเขา
เก่งแต่เกิดขนาดพี่มาลีเล่นมา4 ปียังไม่ค่อยเก่งเลยอย่ารำกันเลยรักกัน
ใช่คนเรามันเก่งไม่เหมือนกัน อันเนี้ยอ่ะมึงเขาเล่นเกมไม่เก่งมึงไปรำเขาแล้วทีเนี้ยพอมึงไปดูพระแข่งกับเขาอะมึงดูไม่เป็นอะ เขาด่ามึงโง่อะมึงเอาไปเอาพระแบบว่า แล้วมึงไปเอาพระโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาขายองค์ละ10 ล้านอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกล้านหนึ่งอะ และไอ้พวกหน้าหมาแบบเพื่อนเพื่อนเฮียอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ยองค์ละล้านอะ มึงก็ขายพอมึงเห็นเงินล้านก็มึงโง่ มึงก็เป็นเหยื่อของคนฉลาดอะเป็นชีวิตจริงไงไอ้ควายมึงบอกเขาโง่ในเกมอะ แต่มึงไปเอาพระโคตรพ่อมึงมาขาย10 ล้านเอ้ยพระองค์ละ10 ล้านมาขายเขาล้านเดียวเนี่ย อันนั้นน่ะมึงโง่กว่าอีกไอ้เหี้ย คนคุ้นอะไรวะ โอ้ลืมครับ ขอโทษ เอาจริงอ่ะพระผมอ่ะถึงมันปลอมอ่ะ ไอ้เฮียแต่ว่ามันเฮียก็บอกว่าโชคดี เกตาไม่ถึงเว้ยพี่โอกิอ่ะ เอาตรง นี่องค์ เฮียเอ้ย อย่าปล่อยองค์นี้ให้แกดูอ่ะนี่ผมก็ไปเอามา นี่องค์นี้ ฟังนะ องค์นี้ได้ฟรีมา เจอข้างทาง แต่จะไปปล่อยตาอ่านอยู่ ราคากรอบ ไม่ กูงงอ่ะไอ้เหี้ยคนดูผมถามหน่อยไอ้พระองค์หนึ่งอ่ะองค์ละ7-8 ล้าน10 ล้านอ่ะ เอาแลมโบเอารถไปแลกอ่ะผมงงเหมือนกันนะมันแบบคนมันชอบก็คือชอบจริงๆนะ เล่นพระเนี่ย ผมว่าผมว่าไม่ได้เล่นพระหรอกอันนั้นพระเล่นเรา เป็นไปได้ยังไงอ่ะพระองค์10 ล้าน15 ล้าน20 ล้าน100 ล้าน มันซื้อได้ยังไงวะ อ้าวดุยไม่ไปอ่ะ
มันยังไม่มาส่งเลยมันบอกฝนตกที่นู่นอ่ะ
โอ้โห ไม่ผมว่าผมไปเล่นทางสายพระดีกว่าวะ มานั่งเคสเกมไม่ลุ่งมุ่งสายพระดีกว่าวะ จริงนะ เริ่มเลยดีกว่า เริ่มหาเดินสายแบบว่าไปช่วยงานวัดดีกว่า จริงนะเวลาผมเห็นเขาแบบไปแบบว่าฟังพระสวดแบบ100 วันร้อยเอ้ย10 คืน3 วันอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนิมนต์แล้วก็ได้พระกลับมาหลายๆองค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาไลฟ์สดขายดีกว่าวะ ผมจำได้เลยแต่ผมไม่บอกคนนะไม่บอกว่าใครนะ นี่เลยเปิดมาเอาเบอร์ไหนเบอร์สมมุติผมเอาเบอร์หนึ่งเนาะเบอร์ละอ่ะเบอร์ละ1,500แล้วกันผมเอาเบอร์นี้เบอร์27 28อย่างเงี้ยเบอร์ละ1,500ถึงเบอร์ผมใช่ไหมเขาจะแกะมาอย่างนี้เลยเปิดเอากล้องมาให้ดู อุ้ยสวยมากเลยนะเนี่ยน้องมาลีเนื้ออาปาก้าโอ้ยดูเลข code number สิสวยมากเลยนะเนี่ย ขายต่อพี่ป่ะขายต่อพี่ไหม ผมก็เลยบอกไม่ขายครับผมจะเก็บไว้ หูเนื้ออาปาก้าเนื้อลงสียาแดงอะไรเต็มอ่ะ สวยทุกองค์อ่ะ ตั้งแต่เบอร์1ยันเบอร์100อ่ะมี100เบอร์อ่ะผมเห็นบอกสวยทุกองค์เลย เออผมก็งงแต่ผมไม่บอกว่านะใครนะ ลงยาแดงลายธงชาติอะไรแบบโอ้เต็มระบบ สวยทุกองค์ ทุกวันนี้อยู่บ้านเนี่ยขายไม่ออก บอกเป็นพระใหม่ งงตึกเลย ไม่เขาบอกว่าเนื้อ ลงยาลงสีลงยาอะไรไม่รู้ผมก็งงดูไม่เป็นหรอก กูจะหลุดเนื้ออาบาก้าผมไม่รู้ ผมเล่นผมไม่ใช่สายพระผมไม่รู้หรอก รู้แต่ว่าลงยาแดงยาเทายาเขียวยาฟ้าอะไรไม่รู้น่ะ แล้วก็เลดอีกอันหนึ่งเลดหลวงพ่อรวยน่ะ โหใส่จริงๆใส่เลดหลวงพ่อรวยอะไรเงี้ยมาประมูลเลดหลวงพ่อรวยแล้วก็สักคอข้างหลังแล้วก็มีตะกรุดไว้ข้างหลังแล้วก็เขียนข้างหลังว่าอย่าทรยศอะไรอย่างเงี้ย สักข้างหลังเขียนว่าอย่าทรยศแล้วก็มีตะกรุดห้อยข้างหลังแล้วก็ใส่พระ3 องค์ตรงนี้ ห้อยลงมาหนึ่ง มีจริงนะอ๋อไม่รู้มันมีจริงๆเนี่ยอัปปาก้ามีเอาไม่เชื่ออะ
ฮัลโหลครับสุดหล่อครับมีให้พี่ขายไหมครับ
ไม่มีหาอยู่สุด
เงินแดง
หาอยู่จะขาของเนี่ย
เงินแดงมีไหมครับสุดหล่อ
หาอยู่มีเมียเท่าไหร่
เอา300,000ได้ไหมครับสุดหล่อ
ได้ครับเดี๋ยวให้ อันไหนไอ้ดอกลูกไหน
ลูกสาวครับ พี่เป็นไร